หลอนก่อนเล่า
เอ็งมองอะไรข้าเนี่ยไอ้สมตุ๋ย เอ็งใส่เสื้อแล้วข้ามองไม่ค่อยเห็นนะสิ โอ้ยเอ็งก็น่าไอ้สมตุ๋ยไปบูลลี่มันเสื้อก็ได้รับแจกมาพร้อมๆกันเนี่ย ดีนะที่ปีนี้มีเสื้อกันหนาวมาแจกถ้าเกิดตากไว้แล้วมันหายแล้วก็ตามกันไม่เจอละ ก็นั่นนะสิมันเสื้อโหลนี่นะ ช่างเรื่องของเสื้อมันเถอะว่าแต่เอ็งเคยได้ยินเรื่องของป้าเนียนหรือเปล่าวะเห็นว่าย้ายมาจากไหนไม่รู้มาอยู่บ้านใต้เขาว่ากันว่านะหน้าป้าแกยังกับเด็กสาวเลยล่ะ ไอ้พวกหนุ่มๆนะเห็นแล้วก็เคิมกันไปเลย โอ้ยไม่ใช่ว่าแกแอบไปดึงหน้าทำโบท็อกมาหรือไงเล่า แล้วไม่ว่าหัวงอกหัวดำก็แวะเวียนไปหาแกอยู่เรื่อยเลย เอา ก็แล้วลุงอ้วนไม่คิดจะไปบ้างหรือไงเล่า นอกจากหาปูหาปลาแล้วเรื่องแบบนี้ข้าไม่ถนัดโอ้ย ก็ถ้าอย่างนั้นว่างๆล่ะก็ข้าจะลองไปดูสักทีละนะให้เห็นกับตาไปเลยแต่ข้าว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีนะ ก็แล้วมันมีเรื่องอะไรกันแล้วลุงอ้วนก็ไอ้หัวงอกหัวดำนะสิไม่รู้ยังไงไปเจอกันเข้าให้และมันไปคุยกันอีท่าไหนไม่รู้คงจะนัดไปเคลียร์ใจกันละนะและก็คงจะเคลียร์กันไม่ลงตัวนะสรุปว่าแทงกันไส้ไหลเลยหรือได้กลายเป็นศพนอนข้างทางทั้งคู่ โอ้ยอีแบบนี้ก็ทางสะดวกนะสิ แต่คำว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะลูกพลี ไม่สมหน้าพูดแบบนั้นไอ้สมตุ๋ยก็ทำหน้ากลัวออกมา เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้สมหน้าเอ็งไม่ได้เป็นแนวหน้าหรอก มันหมายความว่าไงล่ะลูกพี่ เดี๋ยวเอ็งก็ได้รู้นะไอ้สมหน้า และแล้วไอ้หนุ่มหน้าหล่อก็มาปรากฏที่หน้าบ้านของป้าเนียน และดูเหมือนว่าจะนัดแนะให้มาบ่ายวันหน้าเนื่องจากมืดค่ำแล้ว ไอ้หน้าหล่อเมื่อเดินหันหลังให้ก็ยิ้มแก้มปีเหมือนว่าสาวเนียนนั้นจะมีใจแต่ในขณะที่เดินผ่านป่านั้นปรากฏว่ามียายแก่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ป้าตามข้ามาทำไมเนี่ยค่ำมืดดึกดื่นไม่เข้าบ้านหรือไงเล่าหรือว่ากลับบ้านไม่ถูกเอ้าดูสินะชักดิ้นชักงอเข้าไปดีกว่า เอ้าทำไมไวแท้ล่ะป้าเมื่อกี้ยังอยู่หลังข้าอยู่เลยว่าแต่ทำไมชุดมันคุ้นๆตาจังวะอย่าบอกนะว่าและภาพในมโนสำนึกของไอ้หน้าหล่อก็ปรากฏขึ้น เฮ้ยไอ้หน้าหล่อข้ามีข่าวเรื่องสาวจะมาบอกนะ สาวที่ไหนล่ะลูกพี่ เอาเป็นว่าถูกสเปคเองแล้วกันนะ อุ้ยก็ข้าเห็นว่าเองชอบสาวแก่แม่ไม้ข้าแวะมาบอกแค่นั้นละข้าไปก่อนนะ ขอบใจมากนะเรื่องเกาะสาวกินนะข้าถนัดอยู่แล้วละอย่าบอกนะว่าป้าคนนี้มันและตอนนี้ไอ้นาหล่อก็ได้รู้แล้วว่าป้าแกไม่ได้หลงทางเมื่อป้านั้นได้ตั้งท่าแล้วก็พุ่งกระโจนใส่อย่างรวดเร็วไอ้หน้าหล่อถึงกับหงายเงือบลงไปนอนส่วนยายป้านั้นก็ตั้งท่าเหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง จะทำอะไรข้าเนี่ยป้าป้าไม่ใช่สเปคข้าหรอกนะป้าเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรอกนะแต่กำลังจะกินไส้เองต่างหากแล้วไอ้หน้าหล่อ พวกเราแก๊งเสื้อแจกพร้อมกันแล้วเนาะพร้อมแล้วลูกพี่ โอ้ยดีนะที่ข้าฉลาดนะรู้อยู่แล้วป้าที่ไหนจะหน้าใสขนาดนั้นเลยให้ไอ้หน้าหล่อนี่มาเป็นแนวหน้าแทนเองยังไงล่ะไอ้สมหน้า แล้วลูกพี่มัวแต่เก๊กมันวิ่งหนีไปนู้นแล้วนะ โอ้ยนางปอบนะนางปอบปล่อยให้ยืนแอคหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้รีบตามไปจับมันนะพวกเรา อะไรวะเนี่ยกะว่าจะมาเกาะเขากินเกือบโดนเกาะกินแล้วไหมล่ะ เห็นไอ้พวกสามสมไหมหาไอ้หนุ่ม วิ่งวิ่งไปทางนั้นจ้ะลุง ถึงแม้ลุงแหบจะไม่ว่างแต่ลุงวินาศนั้นยังอยู่เรื่องไล่ผีจับปอบก็เก่งพอๆกันและแกก็ไม่ได้เดินไปตามทิศทางที่ไอ้หนุ่มหน้าหล่อนั้นชี้บอกผีปอบหน้าปลอมนะมันไม่ยอมรับหรอกว่ามันเป็นปอบยังไงมันก็ต้องกลับบ้าน เอ็งก็รีบกลับซะนะ เป็นไงบ้างไอ้สมหน้าไอ้สมตุ๋ยเจอไหม เห็นหลังไวๆนะลูกพี่หรือว่ามันจะย้อนไปที่บ้านลูกเพ ข้าก็คิดมันเองละนะไอ้สมตุ๋ยงั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ลุงวินาศผู้ที่มาทีหลังกลับมาถึงบ้านของผีปอบเป็นคนแรก และเหมือนว่าปาเนียนนั้นก็มายืนรอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถึงตอนนี้ยังจะมายืนหน้าสลอนไม่รับรู้นะอีผีปอบ ศพของไอ้สองหนุ่มนั่นนะดูยังไงแล้วก็โดนผีกินไส้จะมาเนียนหลอกสัปเหร่ออย่างข้าเหรอ ว่าแล้วลุงวินาศก็บริกรรมคาถาเคล็ดวิชาก็คล้ายๆเดิมคือวิชาไล่ปอบเมื่อวิญญาณของปอบสลายไปก็คงจะไปเกาะไปกินใครไม่ได้ และเมื่อผีปอบโดนคาถาจากหน้าเนียนๆก็กลายเป็นหน้าเท่าๆแถมยังเน่าอีกต่างหากและตอนจบก็เหมือนเดิมคาถานั่นเหมือนยาแรงที่ปิดเกมได้ด้วยช็อตเดียวร่างของผีปอบที่ต้องไปอาศัยกินเนื้อกินหนังของชาวบ้านที่จะทำให้หน้าของตัวเองนั้นเนียนขึ้นมาก็มีควันพวยพุ่งออกมาและอีกไม่นานก็คงจะถูกไฟเผา เป็นเวลาเดียวกับคณะสามสมแก๊งเสื้อกันหนาวฟรีมาถึงพอดี มาก็ดีแล้วช่วยนำร่างนี้ตามไปที่วัดทีนะโอ้ยเรื่องปราบผีที่บ้านใต้เนี่ยไว้ใจลุงวินาศได้ตลอดสินะ เอาพวกเรารีบไปจัดการกันเถอะและนอกจากเสื้อกันหนาวที่แจกมานั้นก็คงจะมีร่างของผีปอบอุ่นๆไว้คลายหนาวได้บ้าง และสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดผมนะแหบหลอนก่อนเล่ากราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมสวัสดีครับ
What?
Nani?
Huh? Okay.
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ